สวัสดีครับผมช่างเบสเพจคนทำไฟนะครับ วันนี้จะพามาดูงานระบบประปานะครับ บ้านหลังนี้เราทำทั้ง ประปาแล้วก็ไฟฟ้านะครับ การใส่ hanger support การจัด แนวท่อก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแล้วก็ ดูง่ายครับผม เช่นท่อหนึ่งนิ้วเส้นนี้ก็จะเป็น main หลัก ที่จ่ายชั้นหนึ่งนะครับ วิ่งจากปั๊มน้ำก่อนเข้าห้องน้ำมาจ่ายในห้องน้ำ ก็จะเดินเป็นท่อหกหน แล้วก็ใส่วาล์วดักไว้หนึ่งตัว เอาไว้ service ตรงนี้จะมีช่อง service นะครับ ก็ไปจ่ายตามจุดต่างๆในห้องน้ำก็จะแยกลายชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องราคา เอาเรื่องครับผม ถ้าเป็นค่าแรงเนาะ ท่อหนึ่งนิ้วเส้นนี้ก็จะวิ่งยาว ไปจ่ายอีกโซนหนึ่งอย่างเช่นชน โซนนี้